สิกขาบท ทั้งแปด ของนักบวช ผู้นุ่งขาวห่มขาว ขอท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคั คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุพันเต สาธ
สี
ุ
เลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุพันเต
ก่อนสิได้อำลาพาจากกันไป ขอฝากอาจารย์พระครูเพิ่นว่าให้ ดูแล รักษาความสะอาดที่อยู่ที่อาศัยบ่ว่าจะเป็นทั้งคณะครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึง พ่อขาวแม่ขาวที่มา ร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมนำกันเด้อดูแลความสะอาดเพราะว่าพระอยู่ในอาวาสของเราก็มีอยู่ 6-7 รูปการดูแลอาจจะบ่ทั่วถึงก็เลยขอฝาก กับคณะครูบาอาจารย์พระมนัตตะ อาจาริกะนะครับ สำหรับถุงขยะนะครับ ที่เฮาใส่เก็บแล้ว เฮาเอาเข้ามาไว้อยู่ทางโรงครัว เพื่อที่จะได้นำไปสู่สถานที่ที่เหมาะสมนะครับ ขอฝากเอาไว้กับครูบาอาจารย์เพียงเท่านี้ครับ พระรัตนตรัยพร้อมกันครับผม อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ